กรมอุตุออกประกาศเตือนฉบับที่ 8 ครับ ระบุว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากพายุดีเปรสชันหนองฟ้า เคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือของไทยแล้วในวันนี้ 31 สิงหาคมนะครับทำให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้ 1 กันยายนเนี่ยหลายพื้นที่ของประเทศจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนแรงขึ้นนะครับ คลื่นสูง 2-3 เมตร หากมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 3 เมตร ขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่ง และจากอิทธิพลดังกล่าวนะครับทำให้วันนี้ถึง 1 กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง และตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู เลย เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่านตอนล่าง แพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร ลำพูน เชียงใหม่ ตาก และแม่ฮ่องสอนครับ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะที่ราบเชิงเขาและใกล้ทางน้ำไหลผ่าน โปรดระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และช่วงนี้ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดครับ